สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่าน วันนี้วันพุธที่ 10 เดือนพฤษภาคม 2566 มาวิเคราะห์บอลกับผมอำพลคนดูบอล วันนี้มีฟุตบอลคู่ไหนที่น่าสนใจกันบ้าง เราไปดูกันครับ คู่แรกครับ เป็นฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ รอบรองชนะเลิศนัดแรก เตะกันเวลาประมาณตี 2ครับ เป็น เอซี มิลานครับ จะเปิดบ้านเจอกับอินเตอร์มิลาน ฟุตบอลฝรั่งเศสดิวิชั่น 3 ครับ มีเตะกันอยู่ 1 คู่ครับ เป็นโอแลงครับ จะเปิดบ้านเจอกับเลอมอง ฟุตบอลเจลีกครับ มีเตะกันอยู่ 1 คู่ครับ เป็นอูรุวาเลสครับ จะเปิดบ้านเจอกับซากันโทสุครับ ฟุตบอลเคลีกครับ มีเตะกันอยู่ทั้งหมด 3 คู่ครับ เป็นซูวอนซัมซุงครับ จะเปิดบ้านเจอกับชุนบุกฮุนได แทจอนจะเปิดบ้านเจอกับซูวอน แล้วก็เจจูครับ จะเปิดบ้านเจอกับอินชอน วันนี้ผมได้หยิบยกมาวิเคราะห์ 1 คู่ครับ คงเป็นคู่ไหนไปไม่ได้ครับ ก็ต้องเป็นคู่นี้เลยครับ ศึกดาร์บี้แมตช์นอกรอบครับ จากเมืองมิลานครับ ฉบับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ รอบรองชนะเลิศนัดแรก จะเตะกันเวลาประมาณตี 2ครับ เอซี มิลานครับ จะเปิดซานซิโร่ต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลาน ก่อนเราจะไปวิเคราะห์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดทีเด็ด และเป็นกำลังใจให้ผมอำพลคนดูบอลด้วยนะครับ เรามาดูสถิติที่น่าสนใจของทั้ง2ทีมกันก่อนนะครับ เอซี มิลานครับ อันดับ 5 ในลีกครับ เล่นเป็นเจ้าบ้านทั้งหมด 17 นัดครับ ชนะ 11 เสมอ 4 แพ้ไป 2 ครับ ได้ 33 เสียไป 18 มาดูทางฝั่งอินเตอร์ครับ อันดับ 4 ในลีกครับ เล่นเป็นทีมเยือนทั้งหมด 17 นะครับ ชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ไป 6 ได้ 32 เสียไป 25 ผลงาน 10 นัดหลังสุดที่เจอกันมาครับ เป็น เอซี มิลานครับ ชนะ 3 อินเตอร์ชนะไป 5 ครับ เสมอกันไป 2 ครับ นัดล่าสุดเนี่ย อินเตอร์เปิดบ้านเอาชนะ เอซี มิลานไป 1-0 นะครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ย เอซี มิลานทำเงินจากอินเตอร์ไป 4 นัดนะครับ เสียให้อินเตอร์ไป 6 มาดูผลงาน 10 นัดหลังสุดของ เอซี มิลานครับ ชนะ 4 ครับ เสมอ 5 ครับ แพ้ไป 1 ครับ นัดล่าสุดเนี่ย เปิดบ้านเอาชนะลาซิโอไป 2-0 10 นัดหลังสุดครับ เอซี มิลานทำเงินไปได้ครับ 6 ครับ เสียไป 4 ผลงานเล่นเป็นเจ้าบ้านทั้งหมดชนะ 6 ครับ เสมอ 3 แพ้ไป 1 ครับ มาดูทางฝั่งของอินเตอร์มิลานกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดครับ ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ไป 1 ครับ นัดล่าสุดเนี่ยไปเยือนโรม่าครับ ชนะมาได้ 2-0 10 นัดหลังสุดอินเตอร์มิลานทำเงินไป 6 ครับ เจ๊าไป 1 ครับ เสียไป 3 ผลงานเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ย 10 นัดครับ ชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ไป 2 ครับ ผลงานช่วงหลังๆของอินเตอร์เนี่ยถือว่าฟอร์มร้อนแรงมากครับ ดูจาก 5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไปทั้ง 5 นัดเลยนะครับ เรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามกันก่อนของทั้ง 2 ทีมนะครับ ฝั่งเจ้าบ้าน เอซี มิลานครับใช้ประตูเป็นไมค์เมยองครับ กองหลังเป็นโตโมริยืนคู่กับซิมงเคียครับแบ็กซ้ายเป็นเตโอเฮอร์นันเดสครับ แบ็กขวาเป็นคาราเบียครับ กองกลางเป็นคูนิตยืนคู่กับโตนาลี กองกลางตัวลูก3ตัวมีเบนนาเซอร์ครับดีอาร์แล้วก็ซาเลเมเกอร์ครับ และมีหน้าเป้าตัวเก่าอย่างชีรูนะครับผม นัดแล้วเนี่ยเบนนาเซอร์ก็ยิงได้1ประตูแล้วก็เตโอยิงได้อีก1ประตูนะครับผม มาดูทางฝั่งทีมเยือนอินเตอร์มิลานบ้างครับ ใช้ประตูเป็นโอนาน่าครับกองหลัง3ตัวเป็นอาร์เซบี้ครับ บาสโตนี่แล้วก็ดาเมียนครับ กองกลาง5ตัวครับมีโบสวิตครับคาฮานุกูบาเลล่าแล้วก็ ดีมาโก้แล้วก็ดุมฟี่นะครับ กองหน้า2ตัวครับเป็นลูกากูครับยืนคู่กับ เลาตาโรมาตินิสครับ นัดที่แล้วเนี่ยลูกากูก็ยิงได้นะครับ เรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่บาดเจ็บของทั้ง2ทีมกันก่อนครับ ฝั่ง เอซี มิลานครับ มีสลาตันอิบราฮิโมวิชครับ ราฟาเอลเลอาครับราฟาเอลเลอาเนี่ยต้องรอเช็คฟิตก่อนนะครับเพราะว่านัดที่แล้วบาดเจ็บตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับผม มาดูทางฝั่งของอินเตอร์ครับมีมิลานสกิเนียครับโรบินโกเซนแล้วก็ ดอเบิร์ตครับ รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามก็จะประมาณนี้นะครับผม เอซี มิลานเนี่ยอีก3วันจะเจอกับสเปเซียครับ ส่วนอินเตอร์มิลานครับอีก3วันจะเจอกับซัสซูโอโล เรามาดูราคาที่เปิดกันตอนนี้ก่อนนะครับผม ราคาที่เปิดมาเนี่ยเป็นราคาปป 0.5 นะครับ ตอนนี้ราคาไหลมาเป็นปปลบ 0.5 นะครับ เป็นฝั่งทีมเยือนอินเตอร์มิลานนะครับต่อราคาปปนะครับผม มาดู10นัดหลังสุดครับที่เจอกันมาราคาปปครับ นัดนี้เป็นอินเตอร์ครับชนะไป2-1ครับ นัดนี้เสมอกันไป 1-1 ครับ นัดนี้ก็เสมอกันไป 0-0 นะครับแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยเป็นอินเตอร์ครับเปิดบ้านเอาชนะไป1-0ครับ ราคาปป10นัดหลังสุดเจอกัน4นัดครับ เป็นอินเตอร์ครับชนะไป2ครับเสมอไป2ครับเอซีมิลานยังเอาชนะอินเตอร์ไม่ได้เลยครับราคาปป มาดู10นัดหลังสุดของเอซีมิลานครับราคาปปครับ นัดนี้ครับแพ้อูดิเนเซ่ไป3-1ครับ นัดนี้ชนะนาโปลีไป1-0ครับ นัดนี้เสมอโบโลญญาไป1-1ครับแล้วก็นัดล่าสุดครับเสมอกับโรม่าไป1-1ครับ ราคาปปมี4นัดครับจาก10เกมครับชนะ1แพ้1แล้วก็เสมอไป2นะครับสำหรับ เอซี มิลาน มาดูทางฝั่งทีมเยือนอินเตอร์ครับราคาปปครับ นัดนี้ครับไปเยือนเบนฟิก้าครับชนะมา2-0นัดนี้ครับเปิดบ้านเสมอกับเบนฟิก้าครับ3-3ครับ ราคาปป10นัดหลังสุดของอินเตอร์เนี่ยมีอยู่2นัดนะครับชนะ1เสมอ1นะครับ ยังไม่แพ้เลยนะครับ มาดูราคาสูงต่ำกันบ้างครับราคาสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครึ่งครับตอนนี้ ลดลงมาเหลือ2ลูกควบนะครับผม10นัดหลังสุดที่เจอกันมาครับสกอร์สูงมีกันทั้งหมด6นัดครับต่ำไป3เจ้าไป1นะครับ สกอร์สูงของ AC มิลานครับ10นัดหลังสุดต่ำไปถึง8นะครับผม สูงแค่2นัดนะครับ มาดูทางฝั่งทีมเยือนอินเตอร์ครับ10นัดหลังสุดสกอร์สูงไปมีแค่4ครับต่ำไปถึง6เลยนะครับผม ราคาเสมอกันเนี่ย5นัดหลังสุดเนี่ย AC มิลานครับ ทำเงินไปได้2นัดครับเจ้าไป1เสียไป2ส่วนอินเตอร์ครับทำเงินไปได้แค่1นัดครับเจ้าไป2เสียไป2ราคาสูงต่ำ2ลูกควบนะครับฝั่ง AC มิลานครับ ทำเงินไปได้แค่นัดเดียวครับ แล้วก็ต่ำไป4นัดส่วนฝั่งอินเตอร์ครับทำเงินสกอร์สูงไปได้2นัดครับต่ำไป3ดูจากสถิติแล้วเนี่ย ผลงานที่เจอกันมาและฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมนะครับ ทางฝั่งทีมเยือนอินเตอร์ดูเป็นต่อ กว่าเจ้าบ้านนะครับผมดูจากผลงาน5นัดหลังสุดแล้วเนี่ยอินเตอร์ชนะรวดเลยครับ5นัด แต่ฝั่งเจ้าบ้าน5นัดหลังสุดเนี่ยหนักไปทางเสมอซะมากกว่า ชนะได้แค่2ครับเสมอไปถึง3เกมลุกทางฝั่งของเจ้าบ้านเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยก็ยิงประตูได้ไม่เกิน2ลูกเลยครับ5นัดหลังสุดทำได้แค่7ประตูครับ และเกมรับ5นัดหลังสุดเนี่ยเก็บคลีนชีทไปแค่2นัด สวนทางกับเกมรุกของฝั่งผู้มาเยือนครับ5นัดหลังสุดเนี่ย ทำประตูไปได้ถึง15ประตูเลยนะครับ และเก็บคลีนชีทไป4นัดจาก5เกมเลยเสียประตูยากมากครับ เสียประตูไปแค่เกมเดียวครับได้เสียไปแค่ลูกเดียวด้วย เป็นนัดที่เปิดบ้านเอาชนะลาซิโอไป3-1นะครับ แสดงให้เห็นว่าเกมรุกและเกมรับของอินเตอร์เนี่ยเล่นกันได้ลงตัวมากๆครับ อำพลคนดูบอลขอฟันธงไปที่อินเตอร์ครับเจอเป็นยิงแน่นอน นัดนี้อย่างแย่ๆครับ แค่เสมอครับมีลุ้นถึงชนะครับชนะ1ลูกก็เพียงพอแล้วครับกับราคาปป สำหรับนักลงทุนท่านไหนครับอยากได้ทีเด็ดคู่อื่นเพิ่มเติมครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้ ผมจะส่งให้ในไลน์ครับ แล้วก็นักลงทุนทุกท่านครับสามารถมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วย เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ